พี่สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ทำก๋วยจั๊บยวนค่ะ
ก๋วยจั๊บยวนวันนี้จะขอรับประทานด้วยเนี่ยจะได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> หยิกแก้มหยอก
ได้ค่ะที่นี่ไม่หวง
<laughs> หยิกแก้มหยอก
ไม่เป็นไร
<laughs> วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษน่าจะมีคนเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆล่ะ
เมื่อวันอาทิตย์เยอะ
เท่าที่ดูนะคะ ค่ะเสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมคะ
เมื่อวันอาทิตย์เยอะมากเลย
วันอาทิตย์เยอะมากเลย
เพราะว่ามันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยไง
ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเห็นโฆษณาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ
มีมา ทุกวันอาทิตย์อะจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วขายถูกๆอย่างนั้นน่าจะได้กำไรเหรอคะ
ก็ได้
ได้นิดหน่อยไม่ได้มาก
ได้นิดหน่อย
เอาแค่พออยู่ได้เนาะ
ค่ะ
ขายเข้าวัดมหาท่านให้ขายอย่างนั้นแบบ
ค่ะ
ไม่ได้ขาย
แบบเป็นกัลยาณมิตรกัน เหมือนกับว่าให้คนที่เดินทางมาไกลได้อิ่มท้องแล้วก็เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยเนาะไหนๆเข้ามาขอพรแล้วก็ <laughs> วันนี้รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเมื่อคืนกลับมาดึกทำงานเยอะ ช่วงนี้ทำงานเยอะมากแบ่งเวลาไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนจะแบ่งร่างอยู่แล้ว <laughs> มีเวลาเพียงเล็กน้อยก็โฉบเข้ามาเฉียวเข้ามาหากัน
แม่ค้าเอ้ยแม่ครัวเป็นทั้งแม่ค้าเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> ครูน้อยครูใหญ่อ่าผอ <laughs> ผ่านหลง
ต้องบอกเจ้าวาดว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> ตั้งแต่วัดเริ่มก่อสร้างเริ่มถมดิน <laughs> ว่ามาเรื่อย
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างดีเออ
เขาอ้วนมานานแล้วนะ
ค่ะเขาได้ไปสวดอภิธรรมให้กับปู่พันธุ์หรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปเลย
ยังไม่ได้ไปเลย
ตั้งแต่เสร็จแต่ตั้งแต่
ค่ะ
ออกพรรษามาเลย
ค่ะ
ออกพรรษาก็กฐินกระทงแล้วก็นางรำเขาก็ไปรำวัดนู้นวัดนี้ไปกันยาว
ยาว <laughs> เห็นมีกิจกรรมยาวๆเลยก็ไม่ได้
เพิ่งจะ นางรำเพิ่งว่างอาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยววันนี้ไปกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะไปวัดไหนเอ่ย
วันนี้ไปกองเสบียง
กองเสบียง
ค่ะไปรำโชว์ที่ที่กองเสบียง
ที่กองเสบียงกี่ทุ่มกี่ยามน่ะ
เขา เขาจัดวันพ่อค่ะ
วันพ่อเมื่อเช้านี้ไงไปอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวไปสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นอ๋อจะได้รู้หมายกำหนดการเผื่อว่าจะไปถ่ายมั่งแต่ว่าเขารำนะเป็นบางเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์เนาะ
ค่ะ ใจตัดให้หน่อย มันชุบไม่ขึ้น
ถ่ายไปแล้วก็เอาขึ้นไม่ได้หลายคนจะถามบอกว่าทำไมน้องพี่ไม่มีในในรายการเลยเพราะว่าบางครั้งเพลงมันติดลิขสิทธิ์เนาะ
ค่ะ ใช่ ทำไม
ก็อยากจะเอาขึ้นให้เหมือนกันแหละ บางที่นะไปต้องไกลไปถ่ายถึงอ่างทองอ่ะเสร็จแล้วก็คือขึ้นไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อีกอย่างเงี้ย ก็คนทำรายการก็ต้องกินข้าวเนาะต้องเข้าใจค่ะน้ำมันรถอีกอะไรอีกบางทีเราทำงานแล้วมันฟาวอ่ะมันก็เหนื่อย เราก็แย่ ชีวิตของคนทำรายการอ่ะไม่ใช่คนรวยหรอกค่ะอยู่ไปวันๆนึง ไหนจะเติมน้ำมันรถเนาะข้าวของก็แพงลำบากค่ะถ้าสบายคงไม่มาอย่างนี้หรอกเนาะนอนอยู่กับบ้านตื่นสายๆไม่เคยนอนตื่นสายเลยตื่นแต่เช้าทุกวันกลับก็ดึกดึกดื่นดื่นไม่เป็นเวลาทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ เสร็จแล้วพอทานอาหารเย็นสี่ทุ่มก็เลยอ้วน ไม่ทานก็ไม่ได้ในช่วงนั้นได้เวลาทานไม่ได้ทานบางที มากระทันหันคือต้องมีรายการต้องถ่ายเงี้ยทริปกระทันหันต้องรีบไง ก็มัวห่วงทานอยู่ก็ไม่ได้งานอีก
ข้างในได้ไปถ่ายใหม่ยังเขาวาดหมดแล้วอ่ะ
เหรอคะยังไม่ได้เข้าไปถ่ายเลยค่ะที่พื้นน่ะเหรอเขามีภาพสวยๆอ๋อ
ที่พื้นนะคะเนี่ย ค่ะ เป็น ภาพสามมิติเขาถ่าย เขาวาดใหม่แล้ว
เหรอคะ สามตัวตรงเลยแล้วงวดนี้ได้เลขอะไรอ่ะ
นู่นค่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ คนขายดอกไม้อ่ะ
งวดนี้ได้เลขอะไรบอกน้องมั่ง
คนขายดอกไม้ ได้สามตัวตรง โยมเข้ามา
อ๋อ น้องเป็นคนที่เอ่ยเลยไม่ให้ ขอขอแต่ว่าจะมีอยู่ทริปหนึ่งที่พี่ขายหวยเขาจับให้ก็ตรงอยู่ เขาจับได้หนึ่งห้าสี่หวยออกหนึ่งสี่ถ้าเกิดว่าคนเล่นเป็นอ่ะตัดเลขออกอ่ะจะได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าก็หวยออกหนึ่งสี่นะคะ
แต่ยุรีมันนึกว่าเป็นของ
สวัสดีตัวเล็กมาจากที่ไหนคะเนี่ย
บุรีรัมย์ค่ะ
มา
บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้มาตั้งไกลเนี่ย
<laughs>
มาเที่ยวเหรอคะ
มาทำธุระค่ะก็เลยแวะเที่ยวด้วย
อร่อยแวะที่ด้วยรู้หรือไม่ว่าที่เนี่ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปหลายรอบแล้ว
นะคะ
ค่ะเขาได้จากองค์กุมารไข่ด้านหลังอ่ะ
อ๋อ
เขาเห็นตัวเลขซึ่งอยู่ที่หน้าองค์กุมารไข่
อ๋อ
ตัวเลขมันจะขึ้นอ่ะหนูลองเข้าไปขอสิ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าไป
ลองเข้าไปขอจะเห็นตัวเลขที่หน้าเขานะ ไปหน่อยไอตัวน้อยจับปิงปองให้ป้าหน่อยได้ไหมลูก
พี่จ้า
ได้ไหมคะได้ไหมคะน้องเนี่ยปิงปองตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยในไหเนี่ยเดี๋ยวป้ายกมาที่ร่มๆให้เอาป้าอะไรคะ
เลขได้ไหนเมื่อกี้เลขศูนย์นะคะ
เลขศูนย์เหรอลูกอีกตัวละค่ะอีกตัวหนึ่งลูกจ๋า
เอาเอาดิ จับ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 ลูกบอลให้แม่ก่อน
ขออีกตัวหนึ่ง
เนี่ยจับลูกบอลให้แม่ก่อน
ขออีกตัวหนึ่งจ้าเขาไม่เอา
จับไหม
เขาไม่เอาคุณแม่จับแทนเลยค่ะคุณแม่จับแทน เอฟซีดูอยู่
เอาเร็วเร็วเร็วพี่นาจับให้แม่ก่อน
น้องไม่ยอมน้องจะไปอย่างเดียวน้องจะไปอย่างเดียวจับไหมเอาคุณแม่จับเลยค่ะ แม่จับเลยเลขอะไรคะ เลขเก้าเลขเก้าแม่จ๋าจับอีกตัวหนึ่งจับอีกตัวหนึ่ง
เลขเก้าค่ะ เห็นไหม
จับอีกตัวหนึ่งลูกจ๋า ขอรางวัลที่หนึ่งขอรางวัลที่หนึ่งเลขอะไรคะ
เลขสองค่ะ
เลขสองค่ะ ขอบพระคุณนะคะ น้องอะไรคะ
พี่ชาค่ะ
น้องพี่ชาค่ะอายุมันขวัญยืนลูกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ